Realme เปิดตัวหูฟัง Buds Air Pro และ Buds Wireless Pro ที่อินเดียแล้ว Realme เปิดตัวหูฟัง Buds Air Pro และ Buds Wireless Pro ที่อินเดียแล้ว เมื่อช่วงต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมา ทาง Realme ได้เผยโฉมหูฟัง Buds Air Pro และ Buds Wireless Pro ในงาน ไอ เอฟ เอ สองพันยี่สิบ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ล่าสุดก็ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการที่ประเทศอินเดียแล้วครับ โดยหูฟัง Buds Air Pro มีราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูปี หรือประมาณ สองพันหนึ่งร้อย บาท ส่วนรุ่น Buds Wireless Pro มีราคาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูปี หรือประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทครับ โดย Realme Buds Air Pro เป็นหูฟัง True Wireless ที่มีจุดเด่นในเรื่องการตัดเสียงรบกวน โดยมีไมโครโฟน สอง ตัวสำหรับ Active Noise Cancelling พร้อมการลดเสียงรบกวนสูงสุด สามสิบห้า เดซิเบล รวมทั้งลดเวลาแฝงขั้นต่ำสุดเพียง เก้าสิบสี่ millisecond สำหรับการเล่นเกมอีกด้วยครับ Realme Buds Air Pro ใช้ชิป Realme เอส วัน ที่ให้การเชื่อมต่อที่เสถียร ใช้พลังงานต่ำ รองรับเสียงคุณภาพสูง เอ ซี ซี ที่มี driver ขนาด สิบ มิลลิเมตร พร้อมด้วย Dynamic Bass Boost ขั้นสูงครับ และยังได้เพิ่มโหมด Bass Boost Plus ที่ช่วยผลักดันเสียงเบสให้สูงขึ้น รองรับการกันน้ำมาตรฐาน ไอ พี เอ็กซ์ สี่ และสามารถใช้งานแบตเตอรี่ได้นานถึง ยี่สิบห้า ชั่วโมงเลยทีเดียวครับ Realme Buds Wireless Pro เป็นหูฟังที่มีการตัดเสียงรบกวนเหมือนกันครับ แต่จะเป็นชนิดที่มีสายคล้องคอครับ พร้อมการลดเสียงรบกวนสูงสุด สามสิบห้า เดซิเบล มี driver ขนาด สิบสามจุดหก มิลลิเมตร ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่ารุ่นก่อนหน้าถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยครับ รองรับการสนับสนุน Sony แอล ดี เอ ซี เอ Hi-Res Audio เพื่อประสบการณ์เสียงที่ดียิ่งขึ้นครับ นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับการลดเวลาแฝงต่ำสุดเพียง หนึ่งร้อยสิบเก้า millisecond รองรับคุณสมบัติการเชื่อมต่อระบบแม่เหล็กด้วย Google Fast Pair สามารถใช้งานแบตเตอรี่ได้นานถึง ยี่สิบสอง ชั่วโมง แบบไม่ใช้ Active Noise Cancelling และนานถึง สิบหก ชั่วโมง เมื่อใช้ Active Noise Cancelling ครับ รองรับการชาร์จเร็ว และสามารถเล่นได้นานถึง หนึ่งร้อย นาที โดยการชาร์จเพียง ห้า นาทีเท่านั้นครับ และชาร์จได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเพียงแค่ หนึ่งจุดห้า ชั่วโมงเท่านั้นครับ โดยหูฟัง Realme Buds Air Pro มีราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูปี หรือประมาณ สองพันหนึ่งร้อย บาท ส่วนรุ่น Realme Buds Wireless Pro มีราคาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูปี หรือประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทครับ